ทำไมถึงแถวนี้ มันแปลกๆจังเลยนะ ไม่เคยเห็นปืนแบบนี้และศพที่เยอะขนาดนี้ นี่เราจะต้องมาเก็บกวาดมันใช่ไหม ต้องเก็บกวาดแล้ว ค้นถังไม่ได้เลย โอเค ได้เวลามาเก็บของกัน เริ่มจากปืนตรงนู้นก่อน เอามายัดใส่ในนี้ นี้ เอาไอ้ ยัด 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 ยัดเข้าไปได้แล้ว โอเค เก็บกวาดชิ้นแรกเสร็จแล้ว แล้วก็เตรียมตัวส่งให้ทางการได้ เอาล่ะ งานนี้งานถนัดนะ อาวุธปืนเยอะขนาดนี้ เก็บอาวุธปืนก่อน เก็บมา ยัดใส่ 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 เอาล่ะ ใช้ปืนลูกซองยัดต่อไป ยัด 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 ยัดต่อ ยัด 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 ยัดเสร็จแล้ว อาวุธปืนชิ้นที่สาม เดี๋ยวนะ แล้วก็ยัด ยัด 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 ยัดเสร็จแล้ว ขอเช็ครอบๆดูหน่อยนะว่าอาวุธหมดยัง ยังไม่หมด เอาล่ะ เอาอาวุธปืนพกก่อนเลย โอเค ได้มายัด ยัด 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 ยัดใส่ ยัดใส่ ยัดเสร็จแล้ว ชิ้นแรกยัดก็ลำบากนะ ชิ้นแรกของระยะไกล ยัด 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 โอ๊ย โอ้ย แล้วงานนี้ โอ้ย งานนี้คงยังไม่สำเร็จแหละ โอ้ย เดินออกมาได้นะ เฟี้ยว ยัดลงไปใส่ ยัด ยัดเสร็จแล้ว โอ้ย เหลือแต่อาวุธดาบ ดาบดึงออกมาอย่างเร็ว แล้วก็ยัด ยัดอยู่ ยัด ยัดเสร็จแล้ว ได้เวลาส่งให้ทางการ เฮ้ย เดี๋ยวไป แล้วไงงานนี้ ฮะ แล้วก็ได้เวลา หยุด อย่าขยับ ฮะ ไอ้ฉันเห็นแกตายโดนรถถังชนเลยนี่ อันนั้นแค่บาดเจ็บนะ อันนั้นแค่บาดเจ็บนะ แต่จริงๆนะ ฉันก็เกือบตายแล้วไง แต่แค่มีคนมาช่วยผมก่อน SES เขาจ้างฉันมาเนี่ยแหละ เพื่อกำจัดคนอย่างแก อย่า โอ้ย ในที่สุดก็เสร็จภารกิจได้เวลากลับไปท่านหัวหน้าแล้ว เฮ้ย แก เฮ้ย อย่ามาฆ่าพี่ชายฉัน อย่า เจ้าหน้า ไปคุยกับรากมะม่วงอีกรอบ ในสุดก็ฆ่าได้แล้ว เห็นแกทนทรมาน แต่แกเลย ฉันน่ะแค่จ้างแกมาเพื่อจัดการอีกคน ไม่ใช่มาจัดการพี่ชายฉันเนี่ย โอ้ย โคตรเลยว่ะมัน โอ้ย โคตรเร็วไง แล้วนี่มันจะเกิดอะไรขึ้นมาอีกเนี่ย ฮะ อี ทนนะ โอ้ย แกฆ่าพี่ชายฉันจนได้ สะเตือนจำเตือนแล้วเตือนอีก เออ ฉันนี่ หยุดนะ นี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจ ยอม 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 ได้ งั้นพาไปที่คุก นายถูกจับแล้ว ข้อหาเตะตูดหมา ขโมยลูกอมเด็ก แล้วนี่จะให้ขวดมะเขือเทศมาเพื่ออะไร แล้วนี่จะให้มาเพื่ออย่างนี้ ฮะ เฮ้ย เฮ้ย อย่าปา นั่นมันหัวนักโทษคนก่อน อ๋อ ใช่ หัว อ๋อ ไอ้นักทดลองตัวนั้นใช่ไหม นี่คุณจับผมมาทำไมเนี่ย คุณถูกจับเพราะว่าข้อหานี้เลย ขโมยเงิน 5 บาท ฮะ 5 บาทแล้วติดคุกได้ด้วยเหรอ มันก็การขโมยลักทรัพย์นั่นแหละ โอ๊ย ใช่ มันก็คือการขโมยนั่นแหละ โอ้ย ไม่น่าเลย โอ๊ย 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 คุกนี่โคตรแคบเลย แคบจริง เนี่ย ใช้เป็นเหล็กด้วย ยิ่งแคบไปยิ่งแคบแล้ว และในเวลานั้นเขาได้วิ่ง วิ่งตูตุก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 ป้องเข้ามาเต็มแรงแล้วเขาก็ตกลงมาตาย และนี่คือตำรวจ ลืมติดน็อต ลืมติดน็อตนี่นะ คุกนี้ก็แคบอยู่นะ โอเค พอใช้ได้ฮะ ตอนนี้ก็จะมืดแล้ว เดี๋ยวฉันกลับบ้านก่อนนะ บาย ตอนนี้ก็มืดแล้ว เออ จะอยู่ไปทำไมเนี่ยคุก แหกก็ไปไม่ได้อีก เฮ้ย คิดลำบากเหมือนกันนะ เออ แล้วกำแพงนี้มันเป็นปูนเลยเนี่ย ทำไมฉันไม่เคยเห็นใครออกไปได้ สู่ความมืดมิดอันว่างเปล่า สงสัยน่าจะไม่มีทางออกไปได้แล้ว เฮ้ย นอกจากการขุดดินออก ขุดก็ไม่ได้อีก มันเป็นปูนดำ แล้วไม่มีทางไหนจะหนีรอดออกไปได้เลย จริงด้วย ไอ้ห้องขังแบบนี้มันเป็นห้องขังสามเหลี่ยม แสดงว่ามันจะมีหนึ่งจุดที่มืดสุด ใช่ เห็นแล้ว ตำรวจ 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 ฮ่า ในที่สุดก็สว่างสักที ง่วงนอนแล้ว เดี๋ยว จะนอนแล้วนะ เจอกันตอนเช้า เฮ้ย เช้าแล้ว ตื่นมาสักที โอ๊ย นี่ตำรวจเขายังไม่ตื่นอีกเหรอ นี่เพิ่ง 6 โมง เออ จริงแหละ 6 โมง นี่นะ เออ สงสัยงานนี้ก็จะคงออกยังไม่ได้ น่าจะอีก 30 วัน แล้วก็จบแต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับผม งั้นตอนนี้จะมีตัวละครใหม่เข้ามาใน EP หน้านะครับผม ซึ่งก็คือจะเป็นหัวหน้าตำรวจนะครับ งั้นเดี๋ยวบายบายนะครับ อันนี้จะไปแค่ตรงนี้แหละ